ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอาตมาภาพสมณเณรณัฐวัฒน์ทินโต วันนี้ก็มาพบในวันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่ยี่สิบสามว่าด้วยการทำยาสมุนไพรรักษาโรคเรื้อนนวลแดงและ เรื้อนดอกหมาก ต่อไปอาตมาภาพก็จะได้ท่องกลอนเกษา เกสาโลมาคนตาหลอดจนมัทลุงสมองผู้เรียนให้ตื่นตอนดังตำรับบังคับมาอาโปสิบสองนั้นตั้งเป็นตังเป็นปัทมากลับเท้าจนอวสานถึงมุตตังเป็นอวสานธาตุน้ำสิบสองสิ่งแห่งชายหญิงทั่วจักรวาลเตโชคือไฟกายมีสีกองในกายเรามีนามตามบัญญัติในปรมัตถ์พึงยำเอาสั้นตับขีเหล่าคือไฟธาตุลงกายคนปรินามคีสานรสอาหารไปทั่วตนปริไทยหาคีรนสกลกายให้กายชื่นคืออัญชนะนาคีโสนมาตันโทษให้โหดเหินทำลายให้ให้คายคืนคือคำฆ่าชาราแก่เป็นกองไฟธาตุสีตามบาลีชนิเท
ต่อไปก็พบกับ เนโชกุล
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอาตมาภาพสามเณรกู้เกียรติเพ็งจันทร์ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตำบล ท่าเรืออำเภอบ้านนาเดิม
พบกับกับขั้นตอนในการ
พบกับขั้นตอน
ขั้นตอนในการประกอบยา
ขั้นตอนในการประกอบยา
เอาลำไม้มา ตัวยาแก้โรคเรื้อนขี้นก ใบลำโพงใบกรวยป่าและข่าหลวง ใบเกือบร่วงสีเหลืองหรือคือพลูแก่ เอื้องเพชรน้ำ ชื่อนี้ดีนักแล ที่เผยแผ่แต่โบราณท่านคิดมา ใบกุมน้ำกุมบอกนี้มีหลายแห่ง ขอบชะนางแดงขอบชะนางขาว เอาเคล้าด้วยหนา สิ่งละส่วนบดละเอียดผสมสุรา ขี้ รกเรื้อนมูลนกยกขบวน เอามาหายนักแล ก็ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ในค่ำคืนวันที่เจ็ด วันอาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามในค่ำคืนนี้ พบกับเกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่ยี่สิบสาม การประกอบสมุนไพร โรคเรื้อนคืนนี้เรื้อนดอกหมากอาตมาภาพก็ได้อารัมภบทไว้ว่า คืนนี้ก็จะประกอบยา ลงในภาคปฏิบัติให้กับเราท่านทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟัง เพจวัดคีรีวงศ์เพื่อเป็นการเผยแผ่ภูมิปัญญา และเป็นการประกอบสมุนไพร ให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านและแก่ญาติโยม และแก่ทุกๆท่านที่ได้ รับชมไลฟ์เพจวัดคีรีวงศ์ ผ่านมา จนถึงวันนี้ก็ทั้งหมด สี่ ยี่สิบสามตอน ถือว่า เราก็ยังอยู่ใน การประกอบยารักษาโรคเรื้อน พูดถึงโรคเรื้อนดอกหมากในค่ำคืนนี้ เรื้อนดอกหมากมีทั้งหมดสามระยะ ระยะที่เริ่มแรกลักษณะการเรื้อนดอกหมากก็จะมีอาการ เป็นเหมือนกับดอกหมากเราท่านทั้งหลายรู้จักดอกหมากไหม ขอบคุณมากที่รู้จักดอกหมากเพราะฉะนั้น เรื้อนดอกหมากนี้มีลักษณะอาการ <coughs> ผุดขึ้นเป็นดอกเหมือนหมากแต่ก่อนจะเป็นโรคเรื้อนดอกหมากนี้จะมีคู่กันกับเรื้อนดอกหมากก็คือ เรื้อนนวลแดง ลักษณะเรื้อนนวลแดงวิวัฒนาการกลายเป็นเรื้อนดอกหมาก เมื่อคนที่ มีเม็ดขึ้น เป็นวงแดง แต่ยังไม่เป็นดอกหมากลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเรื้อนนวลแดงถ้าหากว่าในคัมภีร์วิถีกุฏโรคอาจจะเราไม่เคยพบไม่เคยเจอ หรืออาจจะเคยพบแต่ว่าในคัมภีร์โบราณกาลที่ครูบาอาจารย์ที่หลวงปู่ได้สั่งสอนมานั้น ท่านก็ได้สอนควบคู่กันว่าการที่จะรักษาโรคเรื้อน ดอกหมากนั้นจะต้องทำความเข้าใจเรื้อน นวลแดงก่อน ค่ำคืนนี้ก็เตรียมสมุนไพร เพื่อให้เราท่านทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านได้ทำความเข้าใจก่อนว่า ภาคปฏิบัตินะภาคปฏิบัติในการประกอบ ในการประกอบสมุนไพรนะโยมก็เตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยนะประกอบสมุนไพร ขั้นตอนแรกเราจะต้องเตรียมภาชนะไว้ก็คือ ครกหิน แล้วก็สากกระเบือนะโยมทุกคนที่บ้านมีทุกคนรู้จัก ขั้นตอนต่อไปสมุนไพรที่จะต้องเตรียม เตรียมสมุดปากกาจดให้ดีอ่า หนึ่ง ใบลำโพงกาสลักแดง อ่าใบลำโพงกาสลักแดงดอกของมันจะสีแดงม่วงก้านของมันจะสี อ่าม่วงอ่อนๆเข้มสักนิดหนึ่ง นะม่วงอ่อนๆแล้วก็มีสีแดงเราทำความเข้าใจก่อนว่าลำโพงกาสลักนั้นมี สองชนิดสี่แบบ หนึ่งลำโพงกาสลักดอกสีม่วง ที่มีหนามและไม่มีหนาม สองลำโพงกาสลักดอกสีขาว นิดหนึ่งแล้วก็อมเหลือง ชนิดที่มีหนามกับไม่มีหนามคืนนี้เราใช้สองชนิดก็คือลำโพงกาสลัก ลำโพงกาสลักนะไม่เป็นไรหมอบีเห็นแล้วลำโพงกาสลักเอาใบสดๆมานะหนึ่งกำมือ เอาใบสดๆมาหนึ่งกำมือนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมเพจ ไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านห้าสิบบุกเก้าตำบลบางพระอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเมื่อได้รับชมรับฟังแล้วเป็นบุญกุศลก็กรุณาหรือจะเป็นการสร้างบุญก็ช่วยแชร์หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือสดนี่คือใบลำโพงกาสลัก แดงอดอกสีม่วง นะหนึ่งกำมือสดใส่ไปในครก สอง ใช้ลำโพงกาสลักดอกสีขาวเหลืองอ่อนๆหนึ่งกำมือนะหนึ่งกำมือก็ประมาณยี่สิบใบพอดีโยมกะแล้วนะยี่สิบใบพอดีหนึ่งกำมือสด นะหนึ่งกำมือสด นำลงไปใส่ในครก นะนำลงไปใส่ในครกนะสองอย่างแล้วนะลำโพงกาสลักดอกสีม่วงกับดอกสีขาวใช้สองอย่างอย่างละหนึ่งกำมือ อันที่สาม นะอันที่สามอ่าที่ขาดเสียไม่ได้ ใบชุมแหเทศนะโยมใบชุมแหเทศนะ สดสดของสดทั้งนั้นคืนนี้ใบชุมแหเทศนะ เอาใบชุมแหเทศนะโยม จับที่ปลาย ในขณะที่รูด นะในขณะที่ดึงที่รูดภาษาใต้ภาษากลางในรูดให้กลั้นลมหายใจแล้วก็ดึง นะหนึ่งกำมือ อันที่สอง รูดอีกนะโยมอย่ากลั้นลมหายใจนานนะโยม ตายได้นะโยม แล้วกลั้นลมหายใจแล้วก็รูด อ่าเอาสองก้าน ถ้ากะปริมาณไม่ได้ก็เอาสองกำมือนะก็จะเหลือก้านแบบนี้ เหลือใบคู่ไว้ที่ยอดห้ามเอาเด็ดขาดนะเอาใบคู่ที่ยอด นะ ได้แล้วขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนี่คือขมิ้นอ้อย นะขมิ้นอ้อยเอาหัวขมิ้นอ้อยมา ปริมาณ ก็เลือกมาให้ได้หนึ่งกำมือของเรานะ เลือกหนึ่งกำมือของเราใส่ไว้เนี่ยได้หนึ่งกำมือแล้วพิกัดกำนะหนึ่งกำมือ เนี่ยเอาดำอย่างนี้เลยนะได้หนึ่งกำมือแล้วก็ใส่รวมไป นะใส่รวมไปแล้วโยม นะ จำได้นะในในครกนี้ประกอบไปด้วยหนึ่งใบลำโพงกาสลัก ดอกสีม่วง นะมันมีสองชนิดสองลำโพงกาสลักดอกสีอ่อนเหลืองสองอย่างอย่างละหนึ่งกำมือสามใบชุมเห็ดเทศสองกำมือ วิธีการทำก็บอกแล้วสี่ ขมิ้นอ้อยหนึ่งกำมือ นะได้สี่อย่างไปแล้ว แล้วก็ตำให้ละเอียดโยมอันนี้ต้องใช้เวลาเนี่ยนะโยมฮะ อ่า อาจจะมีเสียงแทรกไปนะโยมนะอ่า ตำๆแล้วไม่จะเตียงหักนะโยมทั้งพระทั้ง ครกลงกระจุยหมดแล้วนะโยม <laughs> นะ ตามไปเลยโยมเราสาธิตของจริงเปิดเผยทุกขั้นตอนไม่ปิดบัง โยมดูแล้วสามารถเอาไปใช้เกิดประโยชน์ได้เพราะนั้นเราจะสาธิตวิธีการประกอบเราจะทำให้คัมภีร์มีชีวิต อย่าให้คัมภีร์อยู่ในตำรับตำราอย่างเดียวทำให้หมอมีชีวิตและเราท่านทั้งหลายรับชมแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติได้และก็ทำได้อย่างถูกต้องเพราะว่าอาตมาก็ได้บอกวิธีขั้นตอนไปการทำหมดแล้ว คนที่มีปัญหาเรื่องโรคเรื้อนนะระยะหนึ่งระยะสองระยะระยะสาม ระยะหนึ่งสองสามเกี่ยวกับเรื้อนนวลแดง จนลุกลามกลายเป็นเรื้อนดอกหมาก ถ้าประกอบสมุนไพรตัวนี้สำหรับทา ประมาณหกสิบวัน หกสิบวันก็จะเห็นผลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องใช้ควบคู่กับยาต้มและน้ำมันทาด้วยกับยาทาด้วยนะตามไปเรื่อยโยมนะก็ต้องใช้เวลาดังนี้ถึงนะโยม นะขมิ้นอ้อยขมิ้นอ้อยหัวมันจะใหญ่นะโยมขมิ้นแกงไม่ช้าโยมตามไปเรื่อยนะนะโยมตามให้ดีนะโยมต้องดูเตียงดูอะไรเรียบร้อยนะ นะ ก็ขอเจริญพรทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคืนนี้ไม่ได้ตำเครื่องแกงนะโยม อย่าหาว่าพระมาตำเครื่องแกงอีกนะเรามาถ่ายทอดภูมิปัญญาของชาติ สมบัติของชาติที่ทุกคนอยู่ทางบ้านที่ทุกคนได้รับชมได้รับฟังก็สามารถที่จะเอาไปใช้เกิดประโยชน์ได้เรามีสมุนไพรสดๆที่อยู่ที่วัดเยอะแยะ เราเอามาใช้แล้วก็คืนต่อไปก็จะ ประกอบน้ำมันยาทาต่อต่อไปก็ตำประมาณจนกว่าจะเนียนโยม นะไม่ใช่ตำจนครกเนียนนะโยม อย่าตำจนครกเนียนอีกนะ
โยมบอกว่าได้ยินเสียงแล้วลื่นหูค่ะสบายใจ
นะ เออ ได้ยินแล้วนะมีเสียงแทรกไปด้วยนะไม่ใช่ดนตรีนะโยม อ่ามีอะไรข้อสงสัยก็ฝากถามมาได้นะกำลังตำอยู่โยม ท่านกำลังรับชมรับฟังไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านเกร็ดยาภูมิปัญญาตอนที่ยี่สิบสามในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ เจ็ดมิถุนาได้สาระดีๆเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราก็ได้ให้ยาไว้เยอะแยะหมดแล้ว ไม่หวงเปิดเผยทุกขั้นตอน ใครดูก็เป็นเจ้าของใครที่ไม่ได้ดูก็เป็นเจ้าของถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ถ่ายทอดภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านอ่าถ้ามันเมื่อยก็เปลี่ยนข้างได้นะโยมนะ อ่า เสียงเพราะไหมโยม ตำจนละเอียดนะโยม อ่าถ้าไม่ละเอียดถ้าไม่ละเอียดให้ตำทั้งคืนเลยโยมไม่ต้องจำวัดกัน อ่า อ่า โยมก็ฟังไปด้วยนะทางบ้านนะอาตมาก็ตำไป คือโยมต้องตำในขณะที่ตำต้องเสกไปด้วยนะ ตั้งจิตอธิษฐานเสกให้ดีตั้งนะโมสามจบคาถาบอกไปแล้วคนที่เคยดูอยู่เป็นประจำก็จะทราบคาถาเกี่ยวกับการรักษาโรคเรื้อน ทุกๆอย่างนะ ตั้งนะโมสามจบตำไปเรื่อยนะจ้าโยม อ่า ตำไปเรื่อยโยมจนกว่าจะเนียนนะอย่าให้เสียงเงียบเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาโรคเรื้อนโรคเรื้อนเนี่ยเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่บางท่านบอกว่ารักษาไม่หาย การที่รักษาไม่หายเพราะว่าการใช้ยาไม่ถูกต้องการปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องของผู้ป่วยและก็การถ่ายทอดบางคนเขาก็ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะรักษาเพราะว่ากลัวเป็นโรคติดต่อโยมไม่ต้องกลัวนะโรคติดต่อเพราะโรคเรื้อนเนี่ยมันเป็นพันธุกรรมชนิดหนึ่งนะ เออ ได้ยินเสียงทางบ้านพร้อมไหมโยม นะ เมื่อตำละเอียดแล้วนะโยมนะ โอ้ ใครว่างๆก็มาช่วยตำได้นะโยม เอามือป้องให้ดีนะโยม อ่าขอบคุณมากญาติโยมที่ ได้ รับชมแล้วก็กรุณากดไลค์กดแชร์เข้าไปพ่วงในกลุ่มต่างๆให้ดูไลฟ์สดกันนะโยม ถ้าไม่มีเวลาก็ไปดูใน ยูทูบ ของทางวัดก็ได้นะดูแล้วก็แชร์ด้วยหนึ่งคนหนึ่งแชร์ต่อไปเมื่อครบแล้วเราจะพิมพ์ เอาแล้ว ตำนานเดี๋ยวเป็นลม ไม่ได้ฉันข้าวเย็นด้วย นะ เมื่อตำละเอียดแล้วโยมทำความเข้าใจนะ ขั้นตอนต่อไปนี่แก้วเป๊กนะ นี่แก้วเป๊ก อันนี้น้ำสุราอมฤต นะ เมื่อตำเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่จะเตรียมต่อไป สุราโรง สุราโรงหนึ่งแก้วเป๊กนะ เก็บไปก่อนนะโยมไม่ใช่ให้ ให้ไม่ใช่ให้คนกินหรือว่าหมอกินนะโยมเก็บไปก่อนนะ อ่า ดูไปเรื่อยนะโยม ขอบคุณญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ติดให้เกียรติรับฟังรับชมเพจไลฟ์วัดสดคีรีวงศ์หรือศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน ตอนที่ยี่สิบสามในการถ่ายทอดภูมิปัญญาเพราะว่า อาตมาอยากจะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ถ่ายได้รับการถ่ายทอดและก็ทำคัมภีร์ในวิถีกุฏโรคให้มีชีวิตชีวาให้ เราท่านทั้งหลายได้ทราบขั้นตอนในการปฏิบัติยารักษาอย่างถูกต้องและจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและแก่ประเทศชาติทุกๆคน ถือว่า ภูมิปัญญาของเราจะได้ไม่เสียหายจะได้ไม่สูญหายไปอยู่กับเราจะให้ตกทอดไปชั่วลูกชั่วหลานเพราะว่าบางท่านไม่เคยทำยา บางท่านเมื่อดูแล้วเข้าใจก็ประกอบสมุนไพรได้นะโชกุนพยาช้อนมา อ่าเมื่อยาละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะโยม น้ำกระสาย ที่จะเป็นส่วนประกอบก็คือสุราโรงหนึ่งแก้วเป๊กนะสุราโรงหนึ่งแก้วเป๊ก เทลงไปรวมนะเทลงไปในรวม ในในครกที่เราตำยาอยู่เมื่อกี้เทรวมลงไปนะจ้าโยมเทรวมลงไปนะคลุกเคล้าให้ดีนะโยม เทรวมลงไป นะ เทรวมลงไป แล้วก็ตำใหม่นะโยม ให้ยามันเข้ากันเวลาใส่สุราข้อระมัดระวังอย่าตำให้แรงเดี๋ยว น้ำมันจะกระเด็น ฉูดเข้าตานะ ตำอีกประมาณสักพักหนึ่งนะโยมให้คลุกเคล้าได้ กันแล้วให้ยาเกิดสรรพคุณแตกออกมาแล้วนะ
มีคนไข้ถามว่ามียาแก้มียารักษาโรคหลอดเลือดหัวใจไหมคะ
ยาโรคหลอดเลือดหัวใจก็ให้กลับไปดู ในเพจวัดได้นะกลับไปดูได้หรือไปดูใน YouTube ก็ได้นะโยมที่ทำมาแล้วนะก็มีหัว ขิงสดมีตะไคร้มีอะไรก็ไปดูได้นะโยมที่ทำมาแล้วนะ อ่า เมื่อคลุกเคล้าแล้วดีแล้วใช้ช้อนนะ ช้อนกวนให้เข้าด้วยนะโยม อ่าช้อนกวนให้เข้าเสร็จเรียบร้อย ทำความเข้าใจ คลุกเคล้าให้ดีแล้วนะ อ่าคลุกเคล้าให้เรียบร้อยแล้วต่อไป ถ้าหากว่ามันยังไม่เนียนเราก็ต้องตำให้มันเนียนนะโยมทำให้มันเนียนนะมันยังไม่เนียนก่อนนะ ก็อีกห้านาทีโยม นะ เสกไปด้วยเสกให้ได้หลายๆรอบยิ่งดีโยม นะเสกเยอะๆยิ่งดี อ่าเสกเยอะๆดีมากเลย ต้องบริกรรมเสกไปด้วยตำไปด้วยนะโยมยาจึงจะขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา และลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาองค์ความรู้ให้นะ เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษย์และก็เป็นประโยชน์แก่คนไทยทุกคนและก็เป็นประโยชน์แก่ญาติโยมเพราะทุกคนมีสิทธิ์รู้มีสิทธิ์ใช้ในสมบัติของชาติอ่าเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เนียนแล้วนะโยม อ่าเนียนแล้ว แล้วก็ปาดให้เรียบร้อยเอ้า กูอ่าเคลียร์ให้มันรวม นะเดี๋ยวปาดโยมไม่รู้อีกว่าปาดคืออะไร เสร็จเรียบร้อยนะ ขั้นตอนต่อไปนี่เสร็จแล้วนะโยม นะเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป <coughs> ทุกคนรู้จักดีนี่คือมะนาว เมื่อเราทำยา รักษาโรคเรื้อนนวลแดงแล้ว เพราะว่าคนที่เป็นโรคเรื้อนดอกหมากจะต้องพ่วงมาด้วยกับ โรคเรื้อนโรคเรื้อนนวลแดง น้ำกระสายยาตัวที่หนึ่งก็คือสุราโรงหนึ่งแก้วเป๊ก เมื่อตำคลุกเคล้ากับยาให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย เวลาที่จะนำไปทากับผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อนดอกหมาก หรือที่ขยับจากเรื้อน นวลแดงกลายมาเป็นเรื้อนดอกหมากก็ให้บีบมะนาว บีบมะนาวหนึ่งแก้วเป๊กนะโยม บีบมะนาวได้หนึ่งแก้วเป๊กเลยนะ บีบมะนาวได้หนึ่งแก้วเป๊กแล้วก็พาไปคลุกเคล้ารวมกับยาที่อยู่ ในครก นะที่อยู่ในครกเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ตักมาห่อผ้า ห่อผ้าลูกประคบก็ได้ทำเป็นลูกประคบก็ได้ผ้าขาวก็ได้นะห่อผ้าขาวเสร็จเรียบร้อย ก็เอามาทาทาส่วนที่เป็น อันนี้ไม่ต้องชำระนะยังไม่ถึงเวลาชำระยาชะก่อนทา สามวัน นะห้ามอาบน้ำสามวัน คนที่เป็นโรคเรื้อนนวลแดงแล้วลุกลามกลายเป็นโรคเรื้อนดอกหมากห้ามอาบน้ำสามวัน เมื่อทาสมมติว่าวันที่หนึ่งเราทาทั่วตัวหมดเลยน้ำไม่ต้องอาบนะ พอวันที่สองเราตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ทาอีก ทาอย่างนี้โยมสามวัน เมื่อวันที่สี่ เราก็จะ ใช้สมุนไพรตัวที่เราทำเนี่ยนะอีกหนึ่งชุด เป็นสมุนไพรแห้งอีกหนึ่งชุด แล้วก็ก่อไฟถ่าน แล้วก็ก่อไฟถ่าน ให้ผู้ป่วยนอนบนเตียง แม่แคร่ไม้ไผ่ แล้วก็เอายาเนี่ย โรยบน ถ่านเท่าถ่านที่กำลังอยู่ข้างใต้แม่แคร่หรือแม่แอลเตียงเนี่ยโรยไปให้ควัน ของยาอีกชุดหนึ่งเนี่ย มันถูกตัวผู้ป่วยคอยให้ผู้ป่วยพลิกตัวไปด้วยพลิกพลิกพลิกไปด้วยพลิกไปด้วยพลิกให้รอบเลย โรยไปเรื่อยย่างไปเรื่อยนะไม่จะย่างให้สุกกันโยมไม่ใช่ปลาไม่ใช่ไก่ไม่ใช่นกนะ ย่างพอดีใส่พอดีนะโรยยาไปเรื่อยย่างไปเรื่อยนี่คือชุดที่หนึ่ง ทวนใหม่นะ คนที่จะใช้ยานี้คือต้องเป็นโรคเรื้อนดอกหมาก ก่อนจะเป็นเรื้อนดอกหมากก็จะกลายเป็นโรคเรื้อนนวลแดง ถ้าใช้ยาเกล็ดยาตัวนี้ที่มีลูกหลานมีญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่เป็น ก็สามารถที่จะทำยานี้ได้ ตามขั้นตอนคือหนึ่งใบลำโพงสีม่วงหรือสีแดงนั่นแหละหนึ่งกำมือใบลำโพงกาสลักดอกสีขาวนวลนวลแล้วก็สีเหลืองหนึ่งกำมือสองอย่างสองกำมือแล้ว ใบชุมเห็ด นะใบชุมเห็ดสองกำมือใบชุมเห็ดเทศสองกำมือแล้วก็ขมิ้นแกงขออภัยขมิ้นอ้อยนะใส่มืออย่างเนี้ยให้ได้หนึ่งกำมือแล้วก็นำลงไปตำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็เติมด้วยเหล้าสุราโรงหนึ่งแก้วเป๊กจนละเอียดเสร็จเรียบร้อย ก่อนจะนำมาทาให้บีบมะนาวใส่แก้วเป๊กตวงคลุกเคล้าเข้าไป นำยามาห่อกับผ้าขาวทา สามวันไม่อาบน้ำทาสามวันไม่อาบน้ำ นะ จะเหงื่อไหลใครย้อยจะมียังไงก็ไม่เป็นไรทาสามวันพอวันที่สี่รุ่งเช้าวันที่สี่ก็ให้ ทำยาสมุนไพรชุดนี้แต่เป็นแห้ง นะโดยไม่ใส่มะนาวโดยไม่ใส่สุราโรง ทำชุดนี้ให้ที่แห้งแล้วก็พาไปโรยในเตาเตาถ่านย่างบนแม่แคร่ไม้ไผ่ แล้วก็ให้ผู้ป่วยพลิกตัวไปด้วยพลิกตัวไปด้วยเสร็จเรียบร้อยเมื่อเหงื่อไหลใครย้อยเหงื่อ ไหลออกมาผลักดันสิ่งปฏิกูลออกมาสะเก็ดที่มันเป็นขุยขาวๆที่เป็นผิวแดงนวลนวลแดงและที่เป็นดอกคล้ายเหมือนดอกหมากมันจะ เริ่มร่วงลงมาร่วงลงมา จากที่เคยเป็นทั้งตัวก็จะเหลือประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราทำแบบเนี้ย ทุกๆอาทิตย์ทำแบบเนี้ยทุกๆอาทิตย์ แล้วผู้ป่วยก็ภายในไม่เกินหกสิบวัน ที่เป็นโรคเรื้อนดอกหมากทั้งหมดเนี่ยก็จะเบาบางเบาบางขึ้นในขนาดนั้นน่ะในขณะที่เข้าทำชุดที่หนึ่งเสร็จจะต้องต้มยาชำระน้ำเหลืองบวกด้วยยาธาตุแล้วบวกด้วยยา บำรุงธาตุหนึ่งอาทิตย์จะต้องให้กินยาถ่าย เขาเรียกว่าทำยาดีท็อกทำยาถ่ายไปให้รับประทานยาถ่ายเพื่อถ่ายของเสียด้วยทำแบบนี้สลับกันไปสลับกันมาบวกกับอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เป็นโรคเรื้อนนวลแดงลุกลามกลายเป็นโรคเรื้อนดอกหมากปัจจุบันนี้ก็มีคนเป็นโรคเรื้อนดอกหมากก็เยอะ ที่เป็นโรคเรื้อนกวางเรื้อนเรื้อนมูนกต่างๆก็มีเยอะเพราะนั้นในทำความเราทำความเข้าใจว่า ในวิถีกุฏโรค พูดถึงโรคผิวหนัง ก็คือสิวก็เป็นโรคผิวหนังฝีก็เป็นโรคผิวหนังฝ้าก็เป็นโรคผิวหนังหูดก็เป็นโรคผิวหนังกลากเกลื้อนก็เป็นโรคผิวหนังเพราะฉะนั้นแต่ในกระบวนการที่อาตมาได้มาทำความเข้าใจให้กับญาติโยมและก็ใช้ของจริงเพื่อสาธิตให้กับญาติโยมได้ทำความเข้าใจ เพื่อเอาไปใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์และให้โยมได้เห็นถึงคัมภีร์ที่มันมีชีวิตสามารถที่จะ เอาไปทำให้เกิดประโยชน์บางคนว่าทำไมเขาจึงไม่เปิดเผยทำไมเขาจึงไม่ถ่ายทอดแต่เราจะคิดมุมกลับใหม่ว่าเราควรที่จะทราบเพราะโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านที่ดูอยู่ทางบ้านและเข้ามารับชมภายหลังถือว่าเป็นเจ้าของเกล็ดยาและเป็นเจ้าของ สมุนไพรทุกคนทั่วประเทศเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เข้ามาดูจะเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลหรือประชาชนทั่วไปถือว่าท่านมีส่วนร่วมและท่านเป็นเจ้าของยาอาตมาแค่มาเปิดเผยทำให้คัมภีร์ที่อยู่เป็นตัวหนังสือออกมามีชีวิตชีวามี การทำอย่างถูกต้องแล้วรักษาอย่างถูกต้องการรักษาและการทำแบบนี้ก็สามารถที่จะบรรเทารักษาผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังหรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเรื้อนนะโรคเรื้อนมีสิบห้าชนิด โดยย่อก็มีเก้าชนิดโดยพิสดารก็มีสิบห้าบ้างในคัมภีร์และโบราณก็มีสิบแปดบ้างเราทำความเข้าใจในค่ำคืนนี้ เราได้นำสาระดีๆมาฝากแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายใครมีคำถามเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรใครมีคำถามเกี่ยวกับ ความไม่เข้าใจเกี่ยวกับโรคที่เราเป็นอยู่เกี่ยวกับอาการที่เราเป็นอยู่ว่าเราสงสัยว่าเราจะเป็นโรคเรื้อนหรือไม่เราสงสัยว่าเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพก็ให้ไปดูใน YouTube ในใน YouTube ได้พิมพ์ชื่อวัดคีรีวงศ์หรือว่าพระมหาขวัญชัยมันก็จะขึ้น แล้วก็เกร็ดยาต่างๆนะเกร็ดยาต่างๆที่ทำไป เป็นประโยชน์แก่ญาติโยมอาตมาไม่ได้เป็นเจ้าของแต่ทุกท่านเป็นเจ้าของคืนนี้ก็จะนำ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งมาให้ญาติโยมสาธุชนได้รับทราบรับชมกันทุกคนรู้จักยา หญ้าขอบชะนาง ขอบชะนางมีสองชนิด ขอบชะนางแดงกับขอบชะนาง ขาวสองชนิด ถ้าขอบชะนางขาวใบจะเขียวทั้งใบบนและใบล่างก้านมันก็จะ เขียวก็จะก็จะขาวเขียวอ่อนๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าขอบชะนางแดงที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ ใบ บนและใบล่างจะต้องมีสีแดงเนี่ยใบบนและใบล่างจะต้องมีสีแดงนะ ใบบนและใบล่างจะต้องมีสีแดงแต่คนปัจจุบันนี้ส่วนมากจะใช้ยาสมุนไพรผิด เพราะว่า ด้วยเกิดจากความมักง่ายเออเห็นว่าเป็นขอบชะนางแล้วก็เอามาใช้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นจึงขอแนะนำว่าการใช้ยาให้ถูกต้องจะเกิดประโยชน์ <coughs> ในการรักษาแก่ ชาวบ้านและก็จะเป็นประโยชน์เป็นบุญ <coughs> เป็นบุญเป็นกุศลแก่ชาวบ้านและหมอก็จะเป็น ที่รักและเคารพแก่ชาวบ้านเพราะทุกคนจะต้องเผยแผ่สิ่งที่ คนอื่นไม่เข้าใจทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรู้มีสิทธิ์ที่จะใช้เนี่ยอย่างขอบชะนางแดงเนี่ยอาตมาก็ได้เพาะต้นไว้ นะปัก ท่อนเล็กท่อนใหญ่มันก็เป็นหมดเลยก้านก้านใบก็จะเป็นสีแดงนะโยมอาจจะมองนะเนี่ยคือขอบชะนางแดงของแท้ ใต้ใบจะต้องสีแดงทั้งหมดเลยแล้วใบเบิร์นก็จะมีสีแดงอ่อนๆนี่คือขอบชะนางแดงเป็นส่วนประกอบในการรักษาโรคมูลเรื้อนมูลนกนะในคืนต่อๆไปก็จะ เอามาทำให้โยม ที่รับชมรับฟังอยู่ในเพจวัดคีรีวงศ์เนี่ยหรือศูนย์เรียนรู้สมุนไพรเนี่ยได้รับทราบเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่ได้รับชมได้รับฟังอยู่ จงใช้ยาสมุนไพรให้เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้ รับทราบเกี่ยวกับการใช้สมุนไพร อาตมาก็ขอสรุปตอนจบว่า โรคเรื้อนนะในวิถีกุฏโรคนั้นโดยย่อแล้วมีเก้าชนิดก็คือหนึ่งเรื้อนกวางนะหนึ่งเรื้อนกวางสองเรื้อนมูลนกสามเรื้อนวิมาลาสี่เรื้อนหูดห้าเรื้อนเกล็ดปลาหกเรื้อนบอนเจ็ดเรื้อนหิดแปดเรื้อนดอกหมากเก้าเรื้อนมะไฟ ซึ่งทั้งหมดนี้จะมียาในการประกอบสาธิตให้กับญาติโยมเพื่อได้เห็นของจริงและได้ทำเป็นเขาเรียกว่าคัมภีร์มีชีวิต เพราะโยมให้ความสำคัญเพราะโยมเห็นว่ามันเป็นสมบัติที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ไม่ได้ให้อยู่ที่อาตมาแต่อยากจะให้อยู่กับชาวบ้านทั่วประเทศให้แก่ญาติโยมทุกๆคนที่ได้มารับชมรับฟังในค่ำคืนนี้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอฝากสาระดีๆที่โยมได้เข้ามารับชมไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่ยี่สิบสาม เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทย ในตอนที่ยี่สิบสามในคืนวันอาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเราก็ได้สรุปสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรฝากกับญาติโยมแล้วถ้าหากมีคำถามหรือมีรายละเอียดที่ไม่เข้าใจก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้เมื่อรับชมรับฟังแล้วกรุณาเป็นบุญเป็นกุศลก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปเอาเตรียมตัวรับพรโยมนะ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวัสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะนะรโสยถามณิโชติรโสยถาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวปิวาทนาสีจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง สาธุด้วยโยมสาธุดังๆเลย
สาธุ
อ่ากำลังดูสาธุนะโยมเจริญพรทุกๆท่าน ในวันต่อไปเราก็จะพาไปชมภาคสนาม